สวัสดีครับ พ่อพี่น้องผู้รับชมช่องบ้านไอตะวันนะครับเอา นี่ก็ ประมาณบ่ายโมงแล้วนะครับน้องก็เพิ่งสิออกนะครับเนาะเขาว่า <laughs> รกนะครับรกกำลังสิออกเพราะว่าเขากำลังนอนนะครับว่าเขายืนนะครับ ยืนเป็น 3-4 ชั่วโมงเลยนะครับเขาอยากเอาลูกเขา น้องแชมเปญนะครับเอาก็ ยังยานรกค้างอยู่ครับแต่บ่ค้างนะครับเนาะก็ กำลังสิออก เดี๋ยวปล่อยมันไหลออกมาเรื่อยๆเนาะครับบ่อยากท่านให้ไปดึงนะครับยานมันลูกกับยานมันขาด ต้องปล่อยให้ไหลออก เองให้เบิดเลยเนาะครับยามเขาลูกมันสิตกออกเองเนาะครับเนาะ นี่ก็คือ น้องวัวนะครับ อ่ะนะครับสำหรับผู้เลี้ยงวัวมือใหม่เนาะครับก็ เบิ่งนำนะครับเด้อโรคนี้มันสิออกหลังจากไอ้ โต ลูกออกแล้วเนาะครับ3 ถึง 6 ชั่วโมงเนาะครับมันปกติแล้วเนาะครับมันสิประมาณจังซี่เนาะครับหันเกินนั้นก็ ฮอดพอ12 ชั่วโมงแล้วยังบ่ทันออกอยู่ก็ มันเป็นภาวะผิดปกติเนาะครับเป็นเกินว่า เป็นรกค้างเนาะครับเนาะแม่นสิ มันก็ มี2แบบเนาะครับพวกนึงก็เบ่งตลอดอยู่แล้วก็ รกบ่ออกเนาะครับเนาะมันก็มี ก็พวกนั้นก็สิอันตรายแน่เนาะครับเพราะว่ามันเบ่งไปเบ่งมาลางเทื่อไอ้ ข้อมดลูกก็อาจสิทะลักออกมาก็ได้เนาะครับเนาะแต่ว่า อันพวกแบบนิ่งๆอยู่นี่ก็อีกกรณีไอ้กรณีนึงตัวนี้ก็บ่อันตรายปานใดเนาะครับแต่ว่าก็ มันก็ต้องแก้ไขทั้ง2กรณีแหละครับคือ หันเป็นแบบ ไอ้ตัวเบ่งนี่ก็ต้องบางเทื่อก็ได้นำหมอมาบางคนก็ได้เอาหมอมาหยิบเนาะครับมาหยิบไอ้ป้องกันไว้บ่ให้มันไอ้ทะลักออกก็มีเนาะครับเพราะว่าหันช่องคลอดไอ้ มันทะลักเนาะครับบางเทื่อเขาก็มียาเนาะครับมาฉีดหรือว่ายาเหน็บเนาะครับ ต้องเป็นยาเหน็บ ไอ้เข้าไปในไอ้มดลูกมันเนาะครับไอ้เข้าไปในอันนี้เลยจิ้มมันเลยเนาะครับเนาะก็ แต่ว่า หันมันเบ่งมันทะลักออกมาเขาต้องได้หยิบไว้เนาะครับเนาะก็ รอให้มันเปื่อยมันเน่าออกเองเนาะครับเพราะว่าเขาป้องกันบ่ให้ข้อมดลูกทะลักเนาะครับแต่ว่าหันมันบ่เบ่งนี่ก็12 ชั่วโมงเนาะครับเขาก็ต้องปลดเนาะครับคือล้วงเอาออกเนาะครับเนาะ ก็ต้องรอให้มันประมาณ12 ชั่วโมงก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปล้วงตอนคลอดได้4-5 ชั่วโมงไปล้วงเลยบ่ได้เนาะครับเพราะว่าลางเทื่อมันบ่ทันหลุดเนาะครับไปล้วงแล้วก็เฮ็ดให้ ไปแกะไปหยังสิบ่ได้เนาะครับผมแต่ก่อนผมก็เคย เอาหมอแบบ คือข้อมดลูกเขาทะลักตั้งแต่เขาไอ้บ่ทันคลอดลูกเนาะครับ บัดช่วงเขาคลอดนี่ก็ ผมไอ้ ก็ย้านมันทะลักก็เลยให้หมอปลดเลยปลดดึงน่องออกมันก็ดึงบ่ออกเนาะครับเพราะว่ามันติดอยู่นำไอ้ผนังอะนะครับ มันก็เลยได้จกดูแกะดูแกะได้ก็บ่ออกเบิดเนาะครับสุดท้ายแล้ว เป็นมดลูก ก็เขาซ้ำหลายเนาะครับอักเสบ ยามเป็นสัตว์สมได้ก็บ่ติดเนาะครับเนาะผมก็อาจสิเพราะว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับตอนล้วงเอาน้องออกนั่นแหละครับต่อมาผมก็บ่เคยล้วงเทื่อเลยเนาะครับเนาะ ก็เอาฝากไว้เนาะครับพ่อแม่พี่น้องผู้เลี้ยงงัวเนาะครับมือใหม่เนาะครับ หันมันบ่ทันฮอดพอ12ชั่วโมงเนี่ยอย่าล้วงเนาะครับ อย่าผมไปล้วงไปปลดมันเนาะครับหันมันเบ่งตลอดมันก็ต้องเป็นยาฉีดเนาะครับเป็น หมอเขาสิมีเนาะครับต้องโทรหาหมอเลยเนาะครับมันมีหมอใกล้บ้าน ให้เขามาซอยเนาะครับคือฉีดยาบอกบ่ให้มันเบ่งแล้วก็ให้มันเบ่งทะลักมากก็ต้องได้หยิบเนาะครับได้ใส่หยิบไอ้ จิ้มมันเนาะครับเนาะเพื่อบ่ให้มันทะลักออกมาเนาะครับเป็นการซอยมันเนาะครับมันปล่อยมันเบ่งจน มดลูกทะลักออกมาก็ มีโอกาสตกเลือดได้เนาะครับเนาะ นี่คือการ เรื่องรกค้างเนาะครับเนาะ หรือหันเฮาปลดรกแล้วก็พวกฉีดยาพวกครับฉีดยาแก้ อักเสบเนาะครับ ยาปฏิชีวนะเนาะครับหรือฉีด อันมีไข้ก็ฉีดยาแก้ไข้นำเนาะครับเนาะเพราะว่าบางทีมัน รกค้างนี่มันก็ เฮ็ดให้งัวมันเนาะครับ สาเหตุเฮ็ดให้แบบนึงก็คือหันรกบ่ออกง่ายก็นมก็บ่อันนี้นะครับหันเฮาปล่อยไว้ คือนมมันก็สิบ่ค่อยอันนี้เดินไปได้เด้อครับเด้อหันนมไอ้งัวรกค้างนี่ บางคน นมบ่มาเพราะรกมันบ่ทันออกเนาะครับนมมันก็อาจสิบ่ทันมาเพิ่นเนาะครับระบบมันสิไปเกี่ยวข้องกันเนาะครับเนาะ หันเฮาปล่อยไว้เนาะครับมันก็ต้องปลดออกเนาะครับพอ12ชั่วโมงเนาะครับ ก็ สาเหตุมันที่มันเป็นหยังคือรกค้างเนาะครับผมก็ถามเป็น สาเหตุมันก็ เพิ่นว่าตามที่ผมได้ยินมันว่ามันก็เกี่ยวกับหนึ่งกรรมพันธุ์นำเนาะครับหรือว่าการ ผิดปกตินะครับระหว่างการคลอดเนาะครับ อีกข้อ3ก็คือ ย่านเป็นพวกไอ้ส่วนมากก็คือขาดแร่ธาตุเนาะครับ แร่ธาตุบ่เพียงพอเนาะครับหญ้าอิหยังเฮาก็บ่อาจจะบ่สมบูรณ์พอเนาะครับ พวกเกลือแร่พวกไอ้เกลือแร่ก้อนนี่แหละครับที่เฮา หอยมันเลียเนี่ยครับคือ2เดือนก่อนคลอดนี่สำคัญเลยนะครับอย่าให้มันขาดเนาะครับ หันมันบ่เลียก็มันมีผงก็เอาแบบผงผสมอาหารมันกินก็ได้เนาะครับเป็นพวกแร่ธาตุพวก ไอ้วิตามิน E เนาะครับวิตามินพวก ADE 3E พวกนี้พวกซิลิเนียมหมู่นี้เนาะครับพวกแคลเซียมหมู่นี้ ก็พยายามหามาให้มันกินเนาะครับเพื่อป้องกันโรคค้างนะครับเด้อพี่น้อง ผู้เลี้ยงงัวมือใหม่เนาะครับเนาะ ก็เอามาเว้าสู่ฟังเนาะครับไอ้ต่อจากไอ้งัวคลอดลูกแล้วนะครับน้องแชมเปญนี่นะครับ ก็จ่อยแน่นะครับเบิ่งนอน <laughs> กระดูกโค้งขึ้นกากซากอยู่แต่ว่าลูกเพิ่นกินนมแล้วนะครับเอาให้ลูกเพิ่นกินนมแล้ว ก็นมก็หลายเติบอยู่นะครับนมก็ดีอยู่ ก็ผ่านไปแล้วเนาะครับเนาะก็ เอาเลยมาเว้าเรื่อง โรคนำเนาะครับน้องงัวเพื่อเป็นความรู้ให้กับพ่อแม่ผู้เลี้ยงงัวมือใหม่นำเนาะครับเนาะ เพื่อเป็นความรู้นะครับ ก็คือมันขาดวิตามินแหละครับ กับไอ้ผิดปกติในการคลอดนะครับ บางตัวมันก็อาจสิ น่องมันค้างก็ได้เนาะ ก็บ่ออกเนาะครับ ก็คือผมว่าแหละครับ อย่าผมไปล่วงเลยเนาะครับ ได้ 3-4 ชั่วโมงแล้วมันสิล่วงเลยบ่แม่นนะครับเนาะ รอผ่านไป 6 ชั่วโมง 7 ชั่วโมงไปให้มันบ่ทันออกก็ รอให้มันฮอด 12 ชั่วโมงก่อนเนาะครับ จั่งค่อยเอาตามหมอมาล้วงมาปลดเนาะครับ แล้วให้เพิ่นมาฉีดยาพวกแก้อักเสบเนาะครับเนาะ มียาเหน็บก็เหน็บเนาะครับเนาะ หมอเพิ่นก็สิ เพิ่นฮู้เองดอกครับ เพราะว่าเพิ่น <laughs> ผู้พวกเฮาก็บ่ฮู้เนาะครับ ผู้อันชาวบ้าน ผู้บ่เคยเห็นนะครับ เอา นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ เกี่ยวกับรกค้างเนาะครับ น่องค้าง เกี่ยวกับน้องงัวเนาะครับเนาะ นี่ครับ เอาเลยมาถ่ายให้ลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำนะครับ เพื่อเป็นความรู้กับผู้เลี้ยงงัวมือใหม่นะครับ เอาคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณที่รับชมเนาะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำนะครับเด้อ ช่องบ้านไอตะวันนะครับ สวัสดีครับ